ช่วงนี้ราคารับซื้อเศษเหล็กกับราคารับซื้อกระดาษมีการปรับขึ้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะรีบพาไปอัปเดตให้ทุกท่านทราบครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มพาไปอัปเดตที่ราคาเศษเหล็กแล้วก็กระดาษกันครับ ถ้าเกิดเป็นพวกเศษเหล็กบางนะครับเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับหรือว่าจะเป็นเหล็กราวตากผ้านะครับหรือเป็นพวกกาต้มน้ำร้อนหรือไมโครเวฟนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 11 บาทนะครับผมต่อมานะครับถ้าเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะครับผมเช่นเหล็กจากการก่อสร้างต่อเติมนะครับผมหรือเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้จะเริ่มต้นซื้อที่กิโลกรัมละ 14 บาท จนถึงที่กิโลกรัมละ 15 บาทนะครับและถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กแผ่นตัดจากโรงเลเซอร์นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 16 บาทแล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของราคารับซื้อกระดาษกันบ้างนะครับผมว่าราคารับซื้อกระดาษเป็นอย่างไรนะครับพวกราคารับซื้อเศษกระดาษนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษแข็งกล่องน้ำตาลแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6บาท50แล้วนะครับผมและต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษสีๆแบบนี้นะครับวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ3บาท80แต่ผมอยากบอกกับลูกค้าก่อนว่าถ้าเราเปิดข้างในมานะครับแล้วเป็นกระดาษสีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำแบบนี้นะครับผมอยากให้ลูกค้านะครับช่วยทำการฉีกแยกกระดาษสีขาวออกมานะครับเพราะว่ากระดาษขาวดำเนี่ยวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 7 บาทแล้วนะครับผมและสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรานะครับก็จะมีบริการนะครับออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line นะครับที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ